โอเค ถ้าเป็นอย่างเซลล์ผิวหนังแล้วกัน
ค่ะ
ผิวหนังก็จะมีเซลล์เหมือนกันแล้วก็จะมีนิวเคลียสอยู่
ใช่ ใช่
ใช่
อ่า
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นจะจะอยู่ได้แค่ผิวผิว
แล้ว
มันอาจจะไม่ได้เข้าไปถึงลึกถึงนิวเคลียสเพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่าตัวนี้ดีที่สุดในโลก
ข้างนอก
อ๋อ
ณตอน
เซลล์ก็ไม่ถูก
นะคะ
นี้
ทำลาย
ณ ตอนนี้
อื
นะคะ
ม
แล้วแถมยังมันเข้าไปอยู่ในเซลล์เข้าไปในส่วนลึกของเซลล์มันเข้าไปทำให้ ตัวสร้างพลังงานชื่อว่าไมโตคอนเดรีย
ครับครับ
ในเซลล์ไมโตคอนเดรียนี่เป็นตัวที่สร้างพลังงาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอมันสร้างพลังงานปุ๊บมันก็เอาน้ำตาลไปใช้เอาอะไรไปใช้แล้วมันก็ทำให้มีการ เอ่อเอา energy หรือพลังงานตัวนี้ไปซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวมันก็ไประงับการอักเสบป้องกันการอักเสบได้ก็ตัวนี้
อ๋อ
อื
หน้าที่ของไอตัวอัลฟาไลโปอิค
ม
ครับ
ดรสุค่ะนอกจากช่วย เอ่อเรื่องการอักเสบแล้วยังช่วยเรื่องอื่นได้อีกไหมคะ
ได้ค่ะเพราะว่ามันมีงานวิจัยอันหนึ่งที่ไปทดลองเอ่อเรื่อง
ค่ะ
กับโรคเอดส์
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มภูมิคุ้มกันเพราะว่า ไปเพิ่มเซลล์
อืม
อืม
ไม่ให้ เพิ่มจำนวนเซลล์ขึ้นมาทำให้คนที่เป็นโรคเอดส์โรคเอดส์มันเกิดจากภูมิคุ้มกันบกพร่อง
บกพร่องใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะไปทำลายเซลล์ตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะไปเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็เลยช่วยได้
อืม
ตรงนี้เขาก็เอาไปทดลอง
อื ม ค่ะ และนอกจากที่ เราพูดกันมาทั้งหมดในเรื่องของการทาน
ครับ
อัลฟาไลโปอิกแอซิดแล้ว
ใช้ภายในนะ
ใช่ ที่เราไป
อืม
search กันที่ถามว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้เขามาทำเป็นพวก beauty
เครื่องสำอางแล้ว
เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเวชสำอาง มัน มีผลประสิทธิภาพดีเท่ากินไหมคะ
อันที่จริงไม่ว่ากินหรือทานนะคะประสิทธิภาพเนี่ยในเทอมของลดรอยเหี่ยวย่นตีนกาพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้ทั้งนั้น
อืม
อืม
นะคะทาก็ทำให้ ดีขึ้นเพราะว่ามันมีการวิจัยว่า เอ่อหนึ่ง เนื่องจากการลดการอักเสบอย่างที่
ครับ
ค่ะ
ได้เล่าให้ฟังนี่นะคะมี คนไข้เนี่ยไปทา ทาเช้าเย็นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ใต้ตา
ค่ะ
ตาที่บวมบวมก็จะลด
อืม
อื
อ่า
ม
แล้วก็ ในขณะเดียวกันมีคนไข้อายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า
ครับ
ค่ะ
ทาไปห้าวันนะคะ พบว่า ผิวพรรณก็จะดูดีขึ้นเนื่องจากว่า ตัวไลโปอิกแอซิดตัวนี้เนี่ยมันไปสร้างตัวไนตริกออกไซด์ ซึ่งตัวไนตริกออกไซด์เนี่ยมันจะทำให้เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตดี
อื
อืม
นะคะเพราะว่าสารตัวนี้สำคัญมากเมื่อมันเพิ่มการไหลเวียนโลหิตดีปุ๊บ
ม ค่ะ
ผิวพรรณมันก็จะดูดีขึ้น
ครับ
อื
อืม
นะคะอันนี้ก็คือ
มค่ะ
คือหมายว่า
ส่วน ที่นั้น
ถ้าใช้ทั้ง กิน แล้วก็ทาเนี่ยมันก็จะ
เห็นผล
จะช่วยกันค่ะช่วยได้
ได้ผล ว่ากันไป
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันมีการทดลองเช่นเดียวกันว่ามันสามารถที่จะลดรอยแผลเป็น
ครับ
ริ้วรอยจากการผ่าตัด
อืม
รอยตื้นของสิว
ครับ
ให้ได้ดีนะคะ
ค่ะ
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แผลเป็นที่เกิดจากการผ่าตัดเนี่ย
ครับ
ใช้ทาด้วยไลโปอิกประมาณหกเดือน
อืม
มันก็จะดีขึ้น
ครับ
รอยตื้นของสิวก็เช่นเดียวกันมันจะทำให้หน้าเนื้อดูดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
เอา
หรือว่า
คืออย่างผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาว่ารูขุมขนใหญ่
ใช่
อย่างนี้ช่วยได้
ตัวนี้ก็มีการช่วยเหมือนกันเพราะว่ามีงานทดลองเหมือนกันว่า
ค่ะ
ครับ
เอ่อเนื่องจากตัวนี้ทำให้การเผาผลาญมันดี
อืม
ค่ะ
มันก็จะทำให้ไขมันเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขับออก ที่ขับออกมาเนี่ยมันเอ่อเอาไปใช้งานได้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้รูขุมขนของคนที่ใช้เนี่ยมันจะลดไปโดยอัตโนมัติ
ค่ะ มันจะแคบลง
มันจะแคบลง
คือคนที่ หน้ามันๆเนี่ยจะ มีรูขุมขนกว้าง
ใช่
ใช่
อืม
ตัวนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันก็มีงานทดลองเหมือนกันนะว่าประมาณสองอาทิตย์เนี่ย
ครับ
ทาตัวนี้เข้าไปแล้วรูขุมขนเล็กลง
ก็คือ
อืม
อย่างผู้ชายก็มีปัญหาทุกคนแหละแบบ
แต่ว่ามีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของพวก ผื่นแพ้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อผื่นแพ้นะคะ
มีงานวิจัยไหมคะว่า
ก็ ตัว ก็มีงานวิจัยอย่างคนที่เป็นผื่นแพ้อย่างเป็นแก้มเป็นจุดแดง
อืม ครับ
ค่ะ
ๆหรือว่าเป็นตุ่มแดงขึ้นมาหรือว่าจมูกเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันมีเป็นโรคชนิดหนึ่งก็เรียกว่าโรซาซี่เนี่ยนะคะ
โรซาซี่
ค่ะ
เหมือนเหมือนกุหลาบเนี่ยโรสเนี่ยมัน
ค่ะ
ผุดผุดผุดขึ้นมาเนี่ยตอน
ครับ
อืม
นี้ ผืนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเรา
ครับ
ค่ะ
สามารถมีการทดลองกันว่าทาแล้วมันลดการอักเสบเพราะฉะนั้นตัวนี้จะหายด้วย
อ๋อ
ผิวพรรณก็จะดูดี
สุดท้ายแล้วครับดรครับอยากให้ดรสรุปนิดนึงครับว่า อัลฟ่าไลโปอิกแอซิดเนี่ย มีข้อดีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ดรก็เลยอาศัย ดร เลสเตอร์แพ็คเกอร์ซึ่งอยู่ เบอร์เกลย์แคลิฟอร์เนียท่านได้สรุปไว้ดังนี้ว่า
ครับ
อัลฟาไลโปอิกเนื่องจากว่ามันเป็น universal antioxidant
ครับ
ค่ะ
ครับ
สามารถป้องกันที่จะไม่ให้ antioxidant อื่น โดนทำลายแถมยังรีไซเคิล antioxidant อื่นให้กลับมีชีวิตขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นประโยชน์มันก็มหาศาล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แถมตัวมันเองเนี่ยเนื่องจากละลายในไขมันก็สามารถที่จะป้องกันเซลล์สมองไม่โดนทำลาย
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ตัวอัลฟาไลโปอิกเข้าไปสู่ส่วนลึกของนิวเคลียสของเซลล์
ค่ะ
ก็จะป้องกัน ในระดับถึงนิวเคลียสได้
ค่ะ
ไม่ให้เซลล์โดนทำลาย
ครับ
แล้วตัวมันเองก็ซ่อมแซม เพราะ ส่วนที่สึกหรอได้ดีเนื่องจากมันไป เร่งปฏิกิริยาของไอ้ไมโตคอนเดรีย
ครับ
ซึ่งเป็น สารสร้างพลังงาน
ค่ะ
เมื่อมีพลังงานเกิดขึ้นมันก็มีการทำงานฟัง ชันไป ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดี
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ก็สามารถที่จะป้องกันการอักเสบ
ครับ
แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายโดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็นโรคเอดส์
ครับ
ค่ะ
นะคะ นอกเหนือไปจากนั้นทางด้านผิวพรรณนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะลดรอยแผลเป็น
ครับ
นะคะทำให้รูขุมขนเนี่ย ลดลง
อืม
ค่ะ
เล็กลงนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำให้การบวมใต้ตาเนี่ยหรือการอักเสบเนี่ยลดลงออกและอีกสำคัญที่สุด
ค่ะ
อืม
ลืมไม่ได้ คือเรื่องเบาหวานนะคะ
ครับ
คือ
เพราะว่า มันจะทำให้น้ำตาล
ในเลือด
ไม่ ในเลือดนี่ไม่สามารถที่ไปจับกับ ตับไตไม่ทำลายตับไต
ครับ
นะคะและทำให้น้ำตาลนี่ลดลง
อืม
ค่ะ
นอกเหนือจากป้องกันน้ำตาลไม่ให้ตับ ไปจับกับตับไตมันยังสามารถที่จะป้องกัน พวกแอลกอฮอล์พวก
ครับ
สาร โลหะหนัก
ครับ
นะคะ
อืม
สารโซเวนต์พวกคาร์บอนเตตราคลอไรด์ซึ่งเป็นสารที่ทำลายเซลล์เหมือนกัน
ครับ ครับ
ตัวนี้อัลฟาไลโปอิกจะไปป้องกัน
อืม
แถม ประโยชน์ของเบาหวานนี่มหาศาลเพราะว่าทำให้ อินซูลินเนี่ยทำงานดี
อืม
นะบางท่านเนี่ยคนเป็นเบาหวานมีอินซูลินเกิดขึ้นมาจริง
ครับ
แต่ อินซูลินเนี่ยเอาไปใช้งานไม่ได้
อืม
ตัวอัลฟาไลโปอิกก็จะทำให้การใช้งานได้
ครับทำให้น้ำตาลในเลือด
ใช
ลดล่ง
แล้วก็ที่หัวใจสำคัญที่สุดที่เขาไปใช้การทดลองเกี่ยวกับพวกเบาหวาน ค้นพบว่า น้ำตาลในเลือดลด อาการปวดของข้อนิ้ว หายไป
อืม
อืม
นะคะ แล้ว ไตเนี่ย จะป้องกันไตวาย
ครับ
อืม
ตรงนี้จุดนี้สำคัญที่สุดเพราะว่า คนที่เป็นเบาหวานท้ายสุด
ครับ
ไตวายแทบทุกท่าน
ค่ะ
เนื่องจากการควบคุมน้ำตาลไม่ดีพอ
ครับผม น้องวิครับเดี๋ยว
ค่ะ
พี่ขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันให้คุณผู้ชมนะครับก็คือ
ค่ะ
ไม่แก่ง่ายครับแล้วก็ ไม่ตายเร็วครับ
ถูกค่ะ
ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะอันเนี้ย
น้องวิ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวจริงๆค่ะและในครั้งหน้านะคะถ้าดรซูเนี่ยมีข้อมูลอะไรนะคะมาอัปเดตให้เราใหม่นะคะวิก็ต้องขอมาสัมภาษณ์กันใหม่ค่ะ
ใช่ครับผม ครับผม
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ผมแล้วช่วงหน้านะครับเราจะไปคุยกับคนที่ใช้อัลฟ่าไลโปอิกแอซิดครับ ว่าเขาจะมีผลดียังไงแบบที่ ดรบอกเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนคะช่วงหน้าค่ะตอนนี้ต้องขอลาดรซูก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุทธิ์ศูนย์แปดห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ เค วาย เค Alkaline Water Change Your Water Change Your Life ไลโปอิกผลิตภัณฑ์หวาน จากดร.ซู ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณชัยยะ ซึ่งคุณชัยยะเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานเคยวัดระดับน้ำตาลในเลือดได้สูงถึงสองร้อยกว่าเลยครับ น้ำตาลสูงขนาดนี้ มาดูกันครับ ว่าการใช้อัลฟ่าไลโปอิคเข้ามาช่วยจะได้ผลอย่างไรบ้าง
ผมเป็นเบาหวานครับ
อ๋อ
ครับ
สูงสุดถึงสองร้อยครับค่าน้ำตาล
สอง
อันนี้คือสูงสุดแล้ว
ครับของคุณชัยยะ
เท่าที่เคย
เท่าที่เคยวัดออกมา
ครับ
ค่ะ
ครับผม
งั้นขอ ถามกลับไปนะครับ
ครับผมครับ
ก่อนที่จะเป็นเบาหวาน
ครับ
เอางี้ดีกว่า ว่าใช้ชีวิตยังไง
อ่า
ก็
ก่อนหน้านั้น
ปกติธรรมดา ครับแล้วก็กินของหวานเยอะหน่อย
กินหัวเยอะหน่อย
ครับเพราะตาม
กินยังไงคะ
ตามรูปร่างฮะ ก็จะเป็นรูปร่างอ้วน
กินเยอะหน่อยนี่เยอะขนาดไหน
เอ
ขนาดไหนขนาด
่อก็เป็น อย่างหม้อแกงก็ เอ่อเป็นถาดเลยนะครับ